ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปนะครับเด้อ ครับมาต่อเนื่องกันเลยครับสำหรับ การสำรวจราคางัวอยู่ที่ตลาดนัดโค-กระบือชมภูบุตรอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเด้อ เอา ท่านผู้ชมผู้ใดที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปครับผม เดี๋ยวพาสำรวจราคางัวเลยครับเด้อ ต่อเลยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมเปิดตัวไหนได้ครับตัวนี้
เปิดแม่สาวโบสครับผมโบสครบเครื่องครับ
ครับ ครับ เพิ่นหันหลังพอดี วัดสิท้าย
สูงประมาณ135เซนครับ
135เส้นนะครับเพิ่นวัดไว้แล้วครับผม
ครับ
นี่เด้อพี่น้องสายโบสผู้ใดมักเด้อครับ
ครับผม
ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้42,500ครับผม
42,500 ครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้เด้อนี่ครับ
ผมครับ
สาวสวยเลยครับนี่42,500 บาทครับ รับประกันทุกอย่างเนาะครับเนาะ
รับประกันตามนี้ครับผมประกันตามนี้ครับ
ครับ เอา โอเคครับ
ครับผม
ตัวต่อไปเลยครับไอ้
นี่เป็นแม่ครับท้องสองครับ
แม่ท้องที่สองนะครับเนาะในท้องเพิ่นจักเดือนแล้วครับ
ครับผมครับ 2 เดือนกว่าครับผม
2 เดือนนะครับเนาะ
อันนี้คมโตมากครับ
ครับผมโตครับ
คมโตเนาะครับ สูงประมาณ130บวกครับแม่นี่
030 บวกได้พี่น้อง
ครับ
เอา
แม่นี่เปิดไว้
เท่าไหร่ครับ
39ครับผม
39,000 บาทครับพี่น้องแม่นี่
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ราคาต่อรองได้เด้อ
39ต่อรองได้
39,000 บาทราคาต่อรองได้
มันเศร้า
ลูกประกันรับประกันทองนะครับเนาะ
ครับผม
เอาโอเค39,000ครับพี่น้อง
ครับ
ครับตัวต่อไปเลยครับไอ้
ตัวต่อไปเป็น ลูกสาวของเราครับ ครับโอ้ครับ
ตัวนี้บ่ครับ
ครับผม
ครับ
เล่ครับเป็นเล่ครับ
เล่ครับนี่กำลังสีท่วงนะคือเล่เอ้านี่ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับไอ้
ตัวนี้เปิดไว้เศร้าเก้าครับ
29,000 บาทครับพี่น้องเอาสาวหน่อยนะครับเด้อ ราคาต่อรองได้ ครับผม แล้วอยากเบิ่งถ่ายเพิ่น บ่เห็นถ่าย นะครับ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อน เอานี่พี่น้อง นี่นะครับ29,000นะไอ้แล้วตัวนี้ ราคาต่อรองได้ครับเล่ครับ โอเค ครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นะครับไอ้
ครับผมครับ064ครับ
064
687
687
8733ครับ
8733 064 687 8733ครับ
หอยผ้าเพื่อกระนวลครับผม
หอยผ้าอำเภอกระนวนจากขอนแก่นเนาะครับเนาะเอา น้องสนใจเด้อนี่ แม่สาวแม่เล่นะครับแม่ทองครับผมติดต่ออ้ายเพิ่นไปได้เลยครับจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับโอเคครับขอบคุณหลายครับมันๆครับผมเอา ไปต่อเลยครับพี่น้อง โซนนี้ก็เป็นงัวงามนะครับ แต่ก็มีงัวผสมกันหลายๆ แบบให้เราได้เลือกอยู่ ครับ มีบรรยากาศการต่อรอง ราคากัน อย่างคึกคักเลยครับนี่เสาร์ มื้อนี้ครับวันเสาร์ ครับ พ่อสวัสดีครับเอาตัวใดมาครับพ่อแม่ลูกบ่ครับ
ครับ โอ้ผู้น้อยครับ
โอ้ผู้น้อย
ครับ
เอาตัวใดตัวนี้บ่ครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าใดครับพ่อตัวนี้
เปิดไว้15,000
15,000 บาทครับพี่น้องหนุ่มรอครับ15,000 บาท นี่ครับเอาให้เบิ้งท้ายเพิ่น1.17 บวกครับความสูงเพิ่น 1.17 บวก นี่เด้อครับหนุ่มรอครับ
ในอินเทอร์เน็ตก็ได้มันกำลังเข้ากล้องอยู่เนี่ย
เอา
เห็นข่อยอยู่ดอกเบี้ย
ตัวนี้แล้วพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
นี่เปิดไว้19,000
19,000 บาทครับพี่น้อง
เพิ่นสิเอาเต็มๆเพิ่นสิเอาทองข่อยว่านั่นแหละเนี่ยจองเล่าเนี่ย
1.33 บวกครับ สองตัวนะพ่อ สองตัวนะครับ ให้เบิ้งข้างหน้าเพื่อนอีกรอบหนึ่ง ครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวนะครับ
เขาบอกกับตัวสิเนาะบ่ได้เข้านั่น
<laughs> ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับพ่อ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
082
082
151
151
3306
3306 082 151 3306ตัวนี้ 15,000 บาทครับตัวนี้ 19,000 บาทครับพี่น้องหนุ่มรอทั้งสองตัวเลยครับเอา ผู้ใดสนใจเด้อโทรหาคุณพ่อได้เลยครับโอเคขอบคุณหลายครับพ่อครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ พ่อสวัสดีครับ เอาตัวไหนมาครับพ่อ
โอ้ยงัวนี่ละโอ้
นี่บอกครับ
ตัวหนึ่ง
เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ นุ่มรอครับ
30,000 30,000
31,000เนาะพ่อเนาะ31,000 บาทครับตัวนี้ เอานี่ ทั้งหน้าเพิ่นด้านข้าง รับประกันทุกอย่างนะครับแข้งขาโอ้แข็งแรงเลย1.41ครับพี่น้อง เบิ่งถ่าย 1.41 เด้อครับ ตัวเดียวบ่ครับพ่อ เอานี่ด้านหน้าครับ ปึ๊บ ฟังนี่ครับ เด้อครับขอราคาอีกรอบหนึ่งพ่อขอราคาอีกรอบหนึ่งครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
30,000
31,000 บาทครับราคาคุยกันได้นะครับเนาะราคาคุยกันได้ครับพี่น้องเอา ผู้ใดสนใจหนุ่มรอเด้อครับเด้อ ครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
บ่มีโทรศัพท์แม่น
อ๋อเอาโอเคเอาใครสนใจมาหาคุณพ่ออยู่ตลาดเด้อครับเด้อสัน ครับ มาหาเลยมาหาเลยหนุ่มรอขอบคุณครับพ่อครับ สวัสดีครับเอาตัวไหนมาครับ เล่ป่ะครับนี่ เล่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
32
32,000 บาทครับ 32,000 บาทครับเล่ หนุ่มรอเด้อ1.35 บวกครับ 1.35 บวก 32,000 บาทครับเล่ให้เบิ่งไทยจักโตพ่อ2โตเนี่ยบ่ครับตัวนั้นละพ่อ ราคาเดียวกันได้พี่น้อง 32,000 บาทเท่ากันครับหนุ่มรอเด้อครับนี่ ตัวนี้สูงกว่าหน่อยนึงครับ 1.42 บวกครับตัวนี้ ราคาเดียวกันครับ 32,000 บาทในไทยเบิ้งไทย รับประกันแข้งขานะพ่อ ครับผมขออนุญาตเบิ้งทั้งหน้าก่อนครับ นี่ครับ เปิบ เอานี่ด้านข้าง นี่ เด้อครับเด้อ ตัวละ 32,000 บาทครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ฝากเบอร์โทรไปนะครับพ่อ ฝากเบอร์โทรไปนะครับ ผู้ใดครับ โอ้จะไปส่งเขาแล้ว ครับโอเคขอบคุณหลายครับพ่อครับ ได้เห็นราคาแล้วครับพี่น้องเห็นราคาก็โอเคแล้วล่ะ บางเทื่อก็ไปบ่ทันเพิ่นเพิ่นก็ซื้อไปก่อนเพิ่นก็มีคนมาซื้อแล้วนะครับก็บ่เป็นหยัง ถือว่าได้ฮู้ราคาละแวกนี้ สวัสดีครับน้องลาเอามาตัวใดมาเนาะครับ สองตัว อัน โอ้แยกหรือคู่เนาะนี่เอ้ยแยกหรือขายคู่ครับหรือแพ็คคู่ แยกก็ได้เนาะเอาตัวนี้ก่อนครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ 28,000นะครับอ้าว นี่พี่น้อง 28,000 บาทครับ หนุ่มรอครับ
สมาร์ทการ์ดเนาะลูกนี่เนาะ ได้กำไรหนึ่งแต่ซื้อจักเอาหรอก แม่นบ่หั่น แต่ว่าแม่ง
1.35 บวกครับ
กันดีครับ
1.35 บวกรับประกันแข้งขาเนาะครับน้องรับประกันแข้งขาทุกอย่าง
ของรถพี่ครับสีดำครับ ทะเบียนใบไม้
ข้างหน้า
นอหนู
หล่นๆเลยครับเนี่ย
566 101เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วครับไปขึ้นรถจะเข้าเลยนะ
เราลบมาก่อนครับ
รถพี่ครับสีดำครับใบไม้นอหนู7566
เดี๋ยวจะเข้าแล้วครับผม
ครับถ้าได้ยินประกาศแล้ว
เดี๋ยวลงมาก่อนครับ
จะเข้าเลยครับ
เอา เดี๋ยวเพิ่งท่าให้ก่อนครับ ตัวนี้ 1.40 บวกครับตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ 38,000 บาทครับพี่น้อง ต่อรองได้นะครับเนาะราคาคุยกันได้เอา ให้เบิ้งท้ายเพิ่น ผู้ใดสนใจด้วยครับเด้องัวผูงัวเถิกทั้งสองตัวครับหนุ่มรอ ครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
082
082 723
9007
9007 082 723 9007ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
27,000
27,000ครับตัวนี้ครับ 38,000ราคาคุยกันได้เด้อติดต่อน้องคนมาได้เลยครับผมโอเคครับขอบคุณหลายครับครับเฮา ครับ ฝั่งนั้นจะเป็นตลาดควาย นะครับ เบิ่งก่อน คุณพ่อสวัสดีครับพ่อมาพูดเดี๋ยวบอกว่าแม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดไว้50ครับ
50ครับพี่น้อง 50,000 บาทครับ อ้าว เดี๋ยวขอวัดความสูงเลย มีโอกาสแล้วครับเดี๋ยว 1.43 ครับพี่น้อง เดี๋ยวมันค่อนข้างจานิดนึง 1.43 ขออภัย 1.45 บวกครับ 1.24 บวกครับ 1.2 เดี๋ยวเห็นบ่ชัดแป๊บหนึ่ง 1.24 บวกเด้อตัวลูกครับผม50,000ถ้วนเนาะครับเนาะ ได้ลบจากข้าวก่อน นี่ได้ครับ รับประกันแข้งขาเนาะพ่อ หนุ่มรอได้ครับอันนี้นุ่ม
ขามันบ่ดีปานใดดอก
มองได้ครับ
นี่ขามันจะเปลี่ยน
โอ้เอาแค่นี้เนาะ
ครับ
ฮะให้ FC ได้เบิ่งหน่อยนึง ขานิดนึงครับพี่น้องตรงนี้ครับ ตรงต่อลูกเด้อเอา
โอ้เบื่อ
เปิดไปที่50,000 บาทครับเอามาคู่หนึ่งบ่พ่อ
ครับ
ครับผมขอฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
062
062
294
294
44
44
4430
4430 062 09
062
062
294
294 4430ครับผม50,000
4430
บาทราคาคุยได้เนาะพ่อเนาะ
ครับคุยได้ครับ
ครับผมลูกเพิ่นมีขาน้อยหนึ่งครับพี่น้อง
รอได้
ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง เอา โอเคเด้อลูกต่อ คู่นี้ครับติดต่อคุณพ่อมาได้เลยครับขอบคุณหลายครับพ่อครับ พ่อเอามาป่ะครับ ตัวนี้ป่ะพ่อ
งานครับ
ตัวนี้โอ้หนุ่มรอครับนี่ เปิดไปเท่าไหร่ครับพ่อ
42
42,000 บาทครับ 42,000 บาทครับเนี่ยให้เบิ้ง สูงไงครับ 1.55 บวกครับพี่น้อง 1.55 บวก 42,000 บาทครับหนุ่มใหญ่ครับหนุ่มใหญ่นี่ ไอเด้อถือแสงจ้าพอดี สีงามนะครับสีจริงๆก็งามนะครับงามกว่าในจออีก ครับพ่อเอามาตัวเดียวป่ะครับพ่อ
ครับผม
ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ
086
086
071
071
5409
5409 086 071 5409 42,000 บาทราคาคุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเอาผู้ใดสนใจง้อผูเด้อ โอเค เบิ่งถ่ายเพิ่น ฟังนี่ครับ ครับ โอเค เอาคุยไรครับพ่อ เดี๋ยวบอก
ออกช่องไหน
วิถีพาไปครับพ่อวิถีพาไปครับติดตามได้เลยครับเดี๋ยวสิอัพขึ้นมานี่แหละครับ
สีผ้าไป ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับไปครับเอา นี่งัว สีแปลกด้วยครับให้เบิ่งงัวแปลกๆ
นะครับผมให้ว่า
ครับพี่น้องบรรยากาศคึกคักแห้งครับตอนเช้า มีการซื้อขายการต่อรองราคากันนะครับเด้อ
ครับสำหรับตัวข้าคนไหนที่ซื้องัวแม่
วิถีพาไปครับพ่อวิถีพาไปครับ
สีแดง
ครับสิอัพขึ้นมือนี้แหละครับ
ราคา 38,500 บาท
ครับพ่อเดี๋ยวเอามาบ่ครับหรือมาเบิ่งงัวครับ
ไอ้
เดี๋ยวมาบ่ครับ
33,000
ตัวนี้บ่ครับพ่อเอาผมขออนุญาตถ่ายเด้อเขาเอื้อนงัวหยังครับพ่อเนี่ย
ว่าได้อะไร
โอ้บ่ค่อยเห็นแบบนี้ครับ
ครับสำหรับตัวข้าที่ซื้องัวแม่
เพิ่นเป็นลูกผสมบ่ครับคือเป็นสีนี่โอ
สีแดง ราคา 37,000 นะครับ
้ นี่เล่เด้อพี่น้องเด้อ
จำกันไว้100
เล่อีหยังก็ครับ
ได้ยินประกาศ
เรียอะไร
ให้ไปจ่ายเงิน
เล่ไล่เล่ไล่บ่ครับโอ้เล่ไล่เล่ไล่เอาตัวผู้ครับพี่น้อง
ขายเงินซื้อขายกันนะครับ ตัวข้าไปซื้องัวแม่สีแดง
เอาน่าสนใจครับนี่
ราคา 37,000 นะครับที่มัดจำกันไว้100
เรื่อง สีสันเพิ่นครับพี่น้อง
ได้ยินประกาศแล้วก็ให้ไปจ่ายเงินคนที่มันซื้อขายกันนะครับปัญหาไ่เห็น ราคาที่ซื้องัวแม่สีแดง ราคา 37,000
เอาผู้ใดสนใจไล่งัวไล่แปลกๆเด้อ
มัดจำกันไว้ 100 ได้ยินประกาศแล้วก็ให้ไปหากันที่มันซื้อขายนะครับ
กะติดต่อคุณพ่อเพิ่นมาได้เลยครับ ครับ
อันนี้ก็แม่นเด้อท่านนี่
ใช่ครับ
นี่ครับ
นั่นบ่ครับ
นี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ครับ
อยาก42
อันนี้ก็42บ่พ่อ เอานุ่มรอครับเล่นุ่มรอครับ ตัวนี้ตัวไหนครับตัวไหนครับ ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้42ครับพี่น้อง 42,000 บาทครับ 42,000 บาทเอาหันหน้ามาแล้วนี่ นุ่มรอเด้อตัวนี้35บ่พ่อ 35,000 บาทครับ 35,000 บาทเด้อพี่น้องเอาผู้ใดสนใจเล่เด้อเล่ทั้ง3ตัวเลยครับพี่น้อง
ครับสำหรับงัวแม่ สีแดง
ตัวนี้ครับ 1.133 บวกครับ
ราคา 37,000 มัดจำกันไว้100นะครับ
35,000 บาท 1.33 บวก
ได้ยินประกาศแล้วก็
35,000 บาท 1.33 บวกเอากลับมาตัวนี้อีกรอบหนึ่ง1 จุดตัวนี้ครับตัวที่2ครับ 1.44 บวกนะครับเด้อ ครับขอราคาอีกรอบหนึ่งพ่อตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
35,000
35,000เด้อพี่น้องครับตัวนี้ครับ 42,000ครับตัวนี้ 35,000คือกันเนาะพ่อ3ตัวเนาะครับเบิร์ดเราบอกครับ
นี่นั่งน้อยอีก
เอาแน่นั่งหน่อยเท่าไหร่ครับ
34
34,000 บาทเด้อครับนี่ตัวนี้
บด
เอาสายโบดเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง สายโบดครับสายโบด
ครบแล้วครับ
นี่เด้อ สาวน้อยครับสาวน้อยเปิดไปเท่าไหร่พ่อ ขอ 35,000ครับผมลืมราคา
ฮัลโหล
เบิร์ดเราบอกครับ
พี่น้องฟังประกาศกันครับ
ครับ โอเค
สำหรับโชเฟอร์รถครับ
เดี๋ยวนะครับ
โชเฟอร์รถที่ชื่อว่าบุญหลาย
ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
081
081
ทะเบียนรถบอยไม้นอหนู
045
045
9689
9689 081 459689ผู้ใดมักสายเล่ติดต่อคุณพ่อมาเด้อครับผู้ใดมักสายโบนกับติดต่อคุณพ่อมาได้เลย
ห้อยอำคา
ครับในห้อยอำค่าอยู่ทางไหนครับพ่อ
คำบง
โพชัยโพชัย
อำเภอหยังครับ
โพชัย
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะครับเนาะเอาโอเคครับขอบคุณหลายครับพ่อ
75
ครับขอบคุณหลายครับ
6 101นะครับถ้าได้ยินแล้วก็ให้ไปเคลื่อนรถ
ใช่ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
45,000
45,000ครับพี่น้อง
หางขาวหัวหางขาว
เอางัวหางขาวเด้อเอานี่ครับ
บ่ได้บัง ขาวบ่ทก
ครับ รับประกันขาบ่ทกมาครับ
บ่ทกแต่ว่าหางขาว
บ่ทกบ่ถอน หางขาวเด้อครับพี่น้อง เอาให้เบิ้งเลยนี่หางขาวครับคุณพ่อเพิ่นบอกละเอียดเบิดเลย
45,000ต่อได้
45,000 บาทราคาต่อรองได้เด้อลูกของเพื่อนนี่ลูกอีหยังครับพอมัน
ลูกตัวเถิกตัวเถิกตัวหู
ตัวเถิกตัวผู้เนาะ นี่เอา 45,000ต่อรองได้ท้องเปล่าเนาะพ่อเนาะ
งาน
ครับผม ให้เบิ้งท้ายรอบหนึ่ง1.46 บวกครับความสูง 1.46 บวกได้พี่น้อง 45,000 บาทเอามาคู่เดียวนะพ่อ
งาน
ครับผมเดี๋ยวเอาโอเคฝากเบอร์โทรไว้แน่พ่อ
087
087
867
867
5161
5161 087 867 5161 45,000 บาทราคาต่อรองได้โทรหาคุณพ่อได้เลยเด้อครับมาจากทางไหนครับพ่อ
ยะตูอำเภอยะตู
จตุร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะ
งานอยู่เท่านี้ละ
เอาโอเคครับ ขอบคุณหลายครับพ่อ ครับ ป้าเฮา ครับสวัสดีครับเอามาจากโตครับ ของไผ่ครับ ของเพิ่นสวัสดีครับผมเอามาจากโตครับ นี่บ่ครับ แม่นเบิร์ดเลยบ่นี่บ่ครับน้ำดำนี่บ่แม่ลูกบ่ครับ โอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกเปิดไว้60,000ครับ
ตัวไหนครับลูกเขา
ลูกตัวน้อย
เนี่ยบ่เห็นข้างในบ่ครับโอ้ลูกตัวผู้ข้างในครับพี่น้อง นั่นบ่ครับ โอ้ใส่แม่เขาครับ นี่แม่เอาแม่ตัวนี้พี่น้อง แม่เด้อแม่นี่ลูกอยู่นี่ครับ ลูกตัวผู้60,000 บาทครับแม่ลูกบ่เห็นลูก นะครับลูก นี่ลูกเขาครับลูกเพื่อน ลูกผู้เด้อแม่ลูก60,000 บาทเห็นแล้วนะครับน้อยๆแม่ลูก60,000 บาทเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักสายทึบสายดำครับ เดี๋ยวผมเบิ่งท้ายให้ เอานี่ครับ อันนี้ลูกเพื่อนครับ เอา 1.42 บวกครับความสูง 1.42 บวกอยู่ห่างกันนิดนึงครับแต่ก็น่าจะกลับประมาณใดอยู่ ครับผมแม่ลูก 60,000 บาทครับแม่โตผู้ลูกโตผู้ครับ
ขายแล้วเหลือตัวนี้ เอา6,000 ขาด เอา5,000 บาทวะ
<laughs> กำลังต่อรองราคากันอยู่ครับ ครับ ฝากเบอร์โทรไปนะครับแม่ลูก
085 ครับ
085
422 ครับ
422
5317
5317 085 422 5317 แม่ลูกเด้อลูกตัวผู้ครับอยู่ด้านในครับผมสนใจติดต่อพี่เพิ่นมาได้เลยครับโอเคขอบคุณหลายครับ
ราคาอย่างไร
ครับสำหรับ การ ถ่ายทำสำรวจราคา งัวอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดกับขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ ครับ กะสำหรับ ครั้งต่อไปสิไปตลาดนัดใดนั่นก็กดติดตามตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ